ตอนนี้เรากำลังสำรวจการเตรียมความพร้อมของ ชาวเมืองปากเกร็ดนะครับตอนนี้การมาทำมาค้าขายก็ยังปกติครับ ไม่ดูว่ามีใครตื่นตระหนกตกใจอะไร อาจจะมีถุงทรายอยู่บ้างประปรายที่เตรียมความพร้อมไว้ ทีนี้ก็ดูความสามารถของผู้บริหารอำเภอปากเกร็ดแล้วนะครับว่าใช้วิธีการยังไง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านวิชัยบรรดาศักดิ์ซึ่งเป็น นายกเทศมนตรี อำเภอปากเกร็ดนะครับว่าท่านจะดูแลบ้านเมืองของท่านยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ คิดว่าก็ภาวนาแล้วครับก็ ตั้งจิตอธิษฐานถึงพระแม่ธรณีพระแม่คงคา ให้ท่านส่ง ครอบแก้วครอบเพชร มาปกป้องกรุงเทพทั้งหมดครับ เรารวมทั้ง ปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดและดินแดนครอบไปจนถึงแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี ก็ขอให้รอดพ้น ให้พระแม่ คงคา นะครับเมื่อกี้พูดถึงขอพระแม่คงคากับพระแม่ธรณีนะครับไม่ใช่พระแม่โทศพ ได้ให้พระแม่คงคาท่านกรุณาท่านผ่อนโทษให้พวกเรา พวกที่ อาจจะด้วยกรรมอะไรที่เขาทำก็แล้วแต่ก็ขอท่านผ่อนโทษ ขอให้พวกเรา รอดพ้นจาก อุทกภัย ในคราวนี้ เพราะฉะนั้นท่านที่เปิดเข้ามาดูวิดีโอคลิปนี้ทาง YouTube ดูเสร็จเรียบร้อยก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน พนมมือนโมสามจบ ขอบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านับจากองค์ปฐมคือสมเด็จพระพุทธสิขีที่หนึ่ง สมเด็จพระพุทธชินราชหรือพระพุทธมหาสมภพเนี่ยนะครับ สมเด็จพระพุทธเจ้า คือสมเด็จพระพุทธีปังกรซึ่งเป็นต้นสายของเรา และสมเด็จพระศรีศาสดาคือสมเด็จพระพุทธโคดม ได้ประทานพรประทานจิตปัญญาปกป้องดูแลพวกเรา ขอบารมี แห่งองค์พระพรหมาธิราชพระอินทราธิราช พระสยามเทวาธิราช และ พระวิญญาณแห่งบุรพกษัตราธิราชแห่ง ดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน ตั้งแต่ ขุนอินทร์เขาเขียวและพระแม่นางกวักทองมา โลลาย พระพุทธองค์ ซึ่งเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ ที่สุดในดินแดนของเราดินแดนที่เป็นสุวรรณภูมิหรือชมพูทวีป ประกอบด้วยไทยลาวเขมรพม่ามอญนี้ได้ปกป้องดูแลพวกเรา แล้วก็ขอให้พระแม่ ธรณีคือพระแม่ปฐพีและพระแม่คงคา ยกโทษให้อภัยโทษกับพวกเราที่อาจจะทำอะไรล่วงเกินท่าน เช่น เทสิ่งปฏิกูล ของสกปรกลงสู่น้ำลำคลองและแม่น้ำ ทำสิ่งปฏิกูลลงในบนแผ่นดิน เอาเลือดสาดเลือดเทแผ่นดิน ซึ่งถือเป็นการกระทำที่วิปริตอาเพศ และผลตอบแทนที่อยู่ในขณะนี้ พฤติกรรมทั้งหลายของคนบางไทยบางกลุ่ม ที่ได้ทำไปแล้วก็ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา อดโทษให้พวกเขาเหล่านั้นด้วย และขอให้องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้กล่าวนามมาเริ่มจากพระพุทธองค์ทั้งหลาย พระพรหมาธิราช พระสยามอินทราธิราช บุรพสตราธิราชแห่งสามอาณาจักร คืออาณาจักรไทย อาณาจักรล้านนาล้านช้าง และอาณาจักรที่เป็นลังกาทวีป คือทางใต้ของไทย โดยถูกปกป้องดูแลดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบัน ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติในครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุ